การบรรลุธรรมเนี่ย ไม่มีใครสามารถชี้ได้ นอกจากสัมมาสัมพุทธะและตนเอง โดยใช้ ธรรมะที่พระองค์ได้บัญญัติไว้ เพราะพระอานนท์เนี่ยเคยถามพระเจ้าว่า พระรูปเนี้ยตายแล้วไปไหนรูปนี้ไปไหนฆราวาสหมู่บ้านนี้ตายกันห้าสิบคนร้อยคนไปไหน พระเจ้าก็พยากรณ์พยากรณ์ไปหลายพันคนมากก็เลยบอกอานนท์เธอกำลังทำให้ตถาคตลำบากถ้างั้นเอาหลักการพยากรณ์ความเป็นโสดโสดาบันไปละกันนะไว้ตรวจสอบความเป็นโสดาบันของตนด้วยตนเอง นะ ดังนั้นจึงไม่มีใครที่จะพยากรณ์ชี้ว่าคนนี้เป็นโสดาบันนะสกทาคามีอนาคามีเป็นอรหันต์ไม่มี <coughs> ในครั้งพุทธกาลก็ไม่มีใครสามารถ โมคคัลลานะเลิศทางฤทธิ์ก็ไม่สามารถอนุรุทธะเป็นเลิศด้านทิพยจักขุก็ไม่สามารถสารีบุตรเลิศทางปัญญาก็ไม่สามารถ นะ นั้นไม่เคยมีประวัติเลยที่สาวกมาเที่ยวพยากรณ์ว่านี่คนนี้เป็นอริยคนขั้นนั้นขั้นนี้นอกจากสัมมาสัมพุทธะ เพราะการพยากรณ์ของสัมมาสัมพุทธะเท่านั้นเป็นหนึ่งไม่มีสองที่เหลืออนิจจัง เพราะอะไรญาณหยั่งรู้ของสาวกมีขีดจำกัด และสาวกพวกเราเนี่ยฆราวาสเนี่ยเป็นอริยบุคคลได้ ผู้เจ้าตรัสไว้ไงตรัสไว้กับช่างไม้ นะ บอกถ้าเธอเนี่ยมีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรม และพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว และมีการให้ทานโดยวางจิตปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน ให้เธอพยากรณ์ตนเองนั่นแหละเป็นโสดาบันถ้ามีคุณสมบัติแบบนี้ เห็นนะ วางคุณสมบัติไว้ห้าสิบกว่านัยยะ นะห้าสิบกว่าแบบเพื่อที่จะให้ตนเองเนี่ยมองตัวเองว่าเรามีไหมนะ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหม อ่าไม่มีใครดึงศรัทธาออกไปจาก อ่า ตถาคตได้ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปรียบเหมือนอะไรพระองค์เปรียบเหมือนเสาหิน ที่ยาวสิบหกศอกฝังลึกลงในดินแปดศอกโผล่ขึ้นมาแปดศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้งสี่ทิศฉันใด จิตโสดาบันจะเป็นอย่างนั้น คนที่ต่ำกว่าโสดาบันจะเหมือนปุยนุ่น ลมพัดไปซ้ายจะปลิวซ้ายลมพัดไปขวาจะปลิวขวา นะ ใครสะกิดไปดูหมอฉันก็ไป สะกิดไปสะเดาะเคราะห์ฉันก็ไปไปบวงสรวงฉันก็ไปฉันเอาหมดเลย นะฉันไม่ได้รักตถาคตองค์เดียวฉันรักหลายองค์เผื่อเลือก นะอ่าอย่างนี้ไม่ใช่โสดาบัน โสดาบันจะเป๊ะเลยนะนี่เห็นนะ